ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยจิรประวัตินครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์ นางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในการประชุมกรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอ โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมการประชุม ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้มอบนโยบายและข้อราชการให้แก่หัวหน้าส่วนราชการในอำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยในที่ประชุมมีการรายงานสรุปข่าวของจังหวัดนครสวรรค์ประจำเดือนสิงหาคม 2568 ของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัด อีกทั้งส่วนราชการต่างๆได้รายงานเรื่องเพื่อทราบให้แก่ประธานอาทิ การเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2568 เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกและเหรียญที่ระลึกพระราชพิธีสมมงคล ปฏิบัติการจัดกิจกรรมงานพระราชพิธีประจำเดือนการประเมินส่วนราชการตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ ทั้งนี้มีเรื่องเพื่อพิจารณาต่างๆ อาทิ การเตรียมการรับมือสถานการณ์น้ำในช่วงฤดูฝน พร้อมทั้งแนวทางการป้องกันเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วมขังและดินโคลนถล่ม โครงการธนาคารขยะของจังหวัดนครสวรรค์ ข่าวการเกษตรและสหกรณ์ ผลการลดใช้พลังงานของหน่วยงานต่างๆ การคาดหมายลักษณะอากาศสถิติการเกิดภัยในจังหวัดนครสวรรค์และการจัดหาโลหิตเป็นต้น ณ โรงยิมเนเซียม 4,000 ที่นั่งสนามกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ ดร.หิมาลัย ผิวพันธ์ ที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานเปิดการแข่งขันสนุกเกอร์อาชีพดิวิชั่น 1 ชิงแชมป์ประเทศไทย Thailand Legging Championship 2568 รอบ 8 คนสุดท้าย โดยมีพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์ นายกอบจ.นครสวรรค์ นายสัญญานินสุพรรณ สส.เขต 3 นครสวรรค์ นายพินโยนิโรธ นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครสวรรค์ นายจิตตเกษมนิโรธนรัตน์ นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ พลตำรวจตรีนเรวิทย์สุคนทวิทย์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ นายจุฬาพงษ์รัตนไตรวงศ์ อัยการจังหวัดนครสวรรค์ นักเรียนหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมในพิธีเปิด ซึ่งการแข่งขันสนุกเกอร์เก็บคะแนนสะสมดิวิชั่น 1 รายการที่ 7 Thailand Legging ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี 2568 ที่จัดขึ้นที่ยิมเนเซียม 4,000 ที่นั่ง สนามกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 25-30 สิงหาคมนี้ นายประทีป ฤสกุลรักษ์ ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่า สืบเนื่องจากในปี พ.ศ. 2532 กรมป่าไม้ได้ร่วมกับกองทัพภาคที่ 2 และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 2 ในฐานะศูนย์ฝึกป้องกันและปราบปรามการลักลอบทำลายทรัพยากรป่าไม้ประจำภาค 2ได้ดำเนินการจัดทำโครงการฝึกอบรมราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่าในท้องที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นครั้งแรกที่จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ราษฎรเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันรักษาทรัพยากรป่าไม้และสิ่งแวดล้อม สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 4 สาขานครสวรรค์ ซึ่งได้ดำเนินการจัดฝึกอบรมราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่า เพื่อถ่ายทอดพระราชปณิธานและความห่วงใยในประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงมีต่อทรัพยากรป่าไม้ของชาติ ให้ราษฎรในพื้นที่มีความเข้าใจ และรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ โดยร่วมกันดูแลรักษาเพื่อถวายเป็นพระราชสักการะ พร้อมทั้งเพื่อสร้างจิตสำนึกร่วมกันของราษฎรในพื้นที่ ตั้งแต่ระดับหมู่บ้านจนถึงระดับชุมชนใหญ่ ให้เกิดความรักหวงแหน และความเป็นเจ้าของป่าด้วยกัน อีกทั้งเพื่อสร้างจิตสำนึกและอุดมการณ์ร่วมกันในการป้องกันรักษาป่า ระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐกับราษฎรในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม และเพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจต่อทรัพยากรป่าไม้ สัตว์ป่า และวิธีการอนุรักษ์ ตลอดจนผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อขยายผลสู่ญาติพี่น้องในครอบครัวและชุมชนต่อไป
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
หลังจากที่พลตำรวจตรีนเรวิทย์ สุคนธวิทผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ได้สั่งการให้พันตำรวจเอกเศรษฐวุฒิรอดจันทร์ผู้กำกับการสภ.เมืองนครสวรรค์เร่งติดตามคดีงัดบ้านเซียนพระในจังหวัดนครสวรรค์ได้พระไปเป็นมูลค่ากว่า10 ล้านบาท ต่อมาพันตำรวจโทพรชัยขุนพิลึกลือเดชรองผู้กำกับการสืบสวนสภ.เมืองนครสวรรค์พันตำรวจโทไพศาลอินคล้ายสารวัตรสืบสวนสภ.เมืองนครสวรรค์ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาค 6 เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมกองบังคับการ 4 กองบังคับการปราบปรามและเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมสภ.เมืองระยอง ได้ทำการเข้าจับกุมตัวนายบัณฑิตหรือบอยบุษดีผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดนครสวรรค์ในที่บริเวณหน้าหอพัก PS Apartment ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมา ก่อนนำตัวไปลงบันทึกประจำวันที่สภ.ระยองและนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนครสวรรค์เพื่อดำเนินการตามกฎหมาย เบื้องต้นนายบัณฑิตหรือบอยบุตรดีรับสารภาพว่าตนเองกระทำเพียงคนเดียวและที่เข้าไปคิดว่าข้างในน่าจะมีทรัพย์สินและเงินแต่เมื่อเข้าไปไม่มีอะไรส่วนที่มีข่าวว่าพระต่างๆที่มีราคานั้นตนเองยืนยันว่าไม่ได้เอาไป
ก็สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับที่มีเหตุเกี่ยวกับเรื่องการลักทรัพย์พระ นะครับพระเครื่องนะครับแล้วก็ เป็น ข้อความในสื่อโซเชียลต่างๆนะครับว่า เซียนพระนะครับถูก แก๊งหรือถูกคนร้ายลักทรัพย์เป็นพระเครื่องนะครับ มีมูลค่าหลายล้านบาทไปนะครับหลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยก็พนักงานสอบสวนทาง รองผู้กำกับสืบสวนแล้วก็ชุดสืบสวนเนี่ยก็ออกหาข้อมูลต่างๆสืบสวนติดตามจนทราบเกี่ยวกับผู้กระทำผิดซึ่งได้ ออกรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายเรียกออกหมายจับเรียบร้อยแล้วนะครับทั้ง ตอนนี้เนี่ยทางศาลอนุมัติให้ออกหมายจับจำนวน2คนแล้วก็ได้ติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหาทั้ง2คนมาเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนการติดตามเกี่ยวกับของกลางแล้วก็พยานหลักฐานต่างๆเนี่ยเราก็จะดำเนินการต่อไปในเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะขยายผลต่อไปอีกครั้งหนึ่งว่ามีผู้ใดเกี่ยวข้องในการกระทำผิดครั้งนี้ด้วยครับ
งานสั่งของใครบ้างหรือเปล่า
ไม่มีครับ ไม่มีใครสั่ง
เราทำคนเดียวเนาะ
ครับทำคนเดียว
เรายืนยันไหม
ยืนยันครับทำคนเดียวครับ
อ๋อ
แล้วเราทำไปเพื่ออะไร
ผมตอนแรกผมคิดว่าเข้าไปแล้วมันจะมีทรัพย์สินมีเงินมีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เข้าไปว่าไม่มีอะไรเลย
แล้วที่เราเข้าไปเนี่ยไอ้ที่ตามกล้องตามอะไรที่มันจับเราได้นะที่เราคุยกับใคร
ผมคุยกับเพื่อนผมครับเพื่อนผมอยู่ต่างประเทศอยู่เขมร ครับเล่นมิโก้
แล้วของกลางที่เราเอาไปเนี่ยมีอะไรบ้าง
ผมได้มาบางส่วนผมก็ทิ้งไปแล้วครับบางส่วนครับเพราะว่าผมได้มาผมเริ่มจะไม่ขายใครครับ
แล้วพระที่มีราคาพระจิตรลดาอะไรเนี่ย
ไม่เห็นมีเลยครับพระจิรดา ครับแล้วก็พระอะไรที่ลงข่าวที่ว่าผมเอาไว้พระพุทธรูปอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้เอาไปครับ
เรายืนยันว่าไม่มีใบสั่งจากใคร
ครับ ครับไม่มีครับไม่มีใบสั่ง
แล้วเรื่องคดีเก่าเนี่ยเราจริงไหมที่เราไปปีนบ้านเขาอะไร
ผมไม่ได้ไปปีนครับนะคนละคนละครับครับแต่เขาเข้าใจผิดก็คิดว่าเป็นผมไม่ใช่ผม
ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำทับสลาตำบลระบำ อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี นักตกปลาแห่ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส พากันไปตกปลาจับจองพื้นที่ริมเขื่อนกันอย่างคึกคัก โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ จะมีผู้คนมารวมตัวกันนับร้อยรายต่อวัน ท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตของปริมาณน้ำในอ่าง เนื่องจากระยะนี้น้ำในอ่างเริ่มลดลง แม้จะเข้าสู่ฤดูฝนในช่วงเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนสิงหาคม แต่ระดับน้ำในอ่างกลับไม่เพิ่มขึ้นมากนัก ขณะเดียวกันสภาพพื้นผิวดินเริ่มแห้งขอด จนเกิดสันดินโผล่ขึ้นมาจนเห็นได้ชัดเป็นแนวยาว ทั้งนี้ชาวบ้านยังมีความหวังว่าจากอิทธิพลมรสุม หากส่งผลให้ฝนตกลงมาในปริมาณมาก น้ำในอ่างก็จะเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะบริเวณผืนป่าห้วยขาแข้ง ซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำที่สำคัญที่ติดกับอ่างเก็บน้ำทับสลา ที่เซ็นทรัลศรีราชาจังหวัดชลบุรีนายฉัตรชัยทิมกระจ่างนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชา เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมสุขภาพและพัฒนาชีวิตผู้สูงอายุ มหกรรมสุขภาพเทศบาลเมืองศรีราชาครั้งที่2 โดยมีนายประภัสเจริญสันติสุข รองนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชากล่าวรายงาน โดยเทศบาลเมืองศรีราชาได้จัดทำโครงการส่งเสริมสุขภาพและพัฒนาชีวิตผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณ 2568 มหกรรมสุขภาพเทศบาลเมืองศรีราชาครั้งที่2 Wellness City ศรีราชา เมืองแห่งสุขภาวะที่ดี โดยได้รับความอนุเคราะห์จากหลายหน่วยงานที่ร่วมสนับสนุนกิจกรรม อาทิ คลินิกแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก เทศบาลเมืองศรีราชา โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา โรงพยาบาลพญาไทศรีราชา โรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชา สาธารณสุขอำเภอศรีราชา มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา รวมทั้งสิ้น 21 หน่วยงาน เพื่อให้ผู้สูงอายุ ผู้ดูแลผู้สูงอายุ รวมถึงประชาชนที่สนใจด้านสุขภาพ ได้รับการคัดกรองสุขภาพ ประเมินสุขภาพเบื้องต้น รวมถึงความรู้ด้านสุขภาพ อันจะนำไปสู่การดูแลตนเองได้อย่างเหมาะสม โดยภายในงานนอกจากจะมีบูธกิจกรรมบริการทางสุขภาพ ยังมีการเสวนาบรรยายให้ความรู้เรื่องสุขภาพโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ โดยมีประชาชนทั้งในเขตเทศบาลเมืองศรีราชาและใกล้เคียง เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
จากแนวคิดในการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกแห่งใหม่ที่ชายฝั่งภาคตะวันออกของประเทศ คือก้าวแรกสู่การก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อรองรับการขยายตัวทางการค้าทางทะเลของประเทศไทย ท่าเรือแหลมฉบังเป็นท่าเรือน้ำลึกหลักในการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ ตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรี อาณาบริเวณพื้นที่กว่า 10,000 ไร่ ส่วนงานด้านปฏิบัติการ ภาคเอกชนเป็นผู้บริหารและประกอบการ ภายใต้การกำกับดูแลของการท่าเรือแห่งประเทศไทย ปัจจุบันมีท่าเทียบเรือเปิดให้บริการแล้ว ซึ่งอยู่ในโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 คือท่าเทียบเรือชุด A ชุด B ชุด C และท่าเทียบเรือชุด D รวมเป็น 18 ท่า มีเรือสินค้าและเรือโดยสารระหว่างประเทศ ผ่านปีละไม่น้อยกว่า 12,000 เที่ยว มีอัตราการขนถ่ายตู้สินค้ามากที่สุดติดอันดับท็อป 20 ของโลก ปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีขีดความสามารถรองรับตู้สินค้าได้ไม่น้อยกว่า 11 ล้าน TEU ต่อปี โดยท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาเทคโนโลยีการขนถ่ายตู้สินค้าเข้าสู่ระบบ automation ที่มีระบบการควบคุมในระยะไกลจากห้องควบคุมในตัวอาคาร อันเป็นระบบที่มีความปลอดภัยและทันสมัยสูงสุดในปัจจุบัน นอกจากนี้ท่าเรือแหลมฉบังยังมีขีดความสามารถในการขนถ่ายสินค้ารถยนต์ถึง 2 ล้านคันต่อปี โดยปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีปริมาณการขนถ่ายสินค้ารถยนต์สูงสุด 1 ใน 5 ของโลก ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนา ปรับปรุงช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าให้มากขึ้น จากเดิม 12 ช่องจราจร เป็น 30 ช่องจราจร ส่งผลให้การจราจรเกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น และร่วมมือกับกรมศุลกากรทำการยกระดับการให้บริการที่ช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าส่งออก ด้วยระบบ e-matching ที่ช่วยลดขั้นตอนทางด้านเอกสาร เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการใช้บริการ จากก้าวแรกในปี 2534 จนถึงวันนี้ ด้วยความมุ่งมั่นที่ทำให้เราก้าวขึ้นมา เป็นท่าเรือที่มีอัตราการเติบโตของการให้บริการขนถ่ายสินค้าสูงสุดแห่งหนึ่งของโลก และเราจะยังคงก้าวต่อไปเพื่อยกระดับของการให้บริการและเพิ่มขีดความสามารถของประเทศ อันจะทำให้ต้นทุนของการขนส่งสินค้า และต้นทุนด้านโลจิสติกส์ของประเทศต่ำลง รวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพด้วยระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการบริหาร การบริการจัดการตู้สินค้า เพื่อยกระดับมาตรฐานของการให้บริการของท่าเรือแหลมฉบัง เป็น World Class Port โดยท่าเรือแหลมฉบัง มีความพร้อมในด้านโครงสร้างพื้นฐาน และสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย สามารถรับเรือสินค้าขนาดระดับ Super Post Panamax รวมถึงโครงข่ายการคมนาคมขนส่งทางถนน ทางราง และทางน้ำที่เชื่อมโยงกับภูมิภาคต่างๆ ภายในประเทศ และประเทศเพื่อนบ้าน ท่าเรือแหลมฉบังยังมีพื้นที่ส่วนขยาย ในการพัฒนาธุรกิจเกี่ยวเนื่องอื่นๆ เช่น สถานีจอดรถบรรทุก คลังสินค้า ลานตู้สินค้า พร้อมได้จัดตั้งโครงการอนุรักษ์ป่าชายเลนและชายฝั่งทะเลแหลมฉบัง เพื่อคืนความสมดุลให้กับสิ่งแวดล้อม ช่วยลดภาวะโลกร้อน ตลอดจนปลูกจิตสำนึกแก่เยาวชน และประชาชน ให้ตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่าเรือแหลมฉบังยังได้มอบทุนสนับสนุนการศึกษาให้แก่เยาวชนโดยรอบพื้นที่ท่าเรืออย่างต่อเนื่องมาตลอด การท่าเรือแห่งประเทศไทยมีภารกิจสำคัญในการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 3 เพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศ เชื่อมโยงโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก เพื่อยกระดับศักยภาพการแข่งขันของประเทศ และเป็นฟันเฟืองสำคัญสู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของเอเชีย ท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 3 มีขีดความสามารถในการรองรับตู้สินค้า 7 ล้าน TEU ต่อปี ขีดความสามารถในการขนส่งตู้สินค้าทางราง 4 ล้าน TEU ต่อปี อันจะทำให้ขีดความสามารถของท่าเรือแหลมฉบังโดยรวมสูงสุดถึง 18 ล้าน TEU ต่อปี ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางทะเล และโลจิสติกส์ที่สำคัญของภูมิภาคได้อย่างเต็มศักยภาพ ภายใต้หลักบริหารงาน Smart Pad ที่ให้ความสำคัญกับ Standard Mastery Agility Responsibility และ Teamwork ตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำระดับโลก พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต ด้วยความมุ่งมั่นทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
กว่า 60 ปีที่ผ่านมา กลุ่มไทยออยล์ได้ดำเนินภารกิจด้านพลังงาน เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมไทยให้เติบโตอย่างมั่นคง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี คือบ้านของกลุ่มไทยออยล์ที่มีพื้นที่เปี่ยมไปด้วยธรรมชาติที่สวยงาม ทั้งทะเล ป่าเขา และวิถีชีวิตที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ เรามุ่งมั่นที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาความสวยงามของธรรมชาติเหล่านี้ไว้ ให้คงอยู่คู่ชาวศรีราชา และคนรุ่นหลังต่อไป ด้วยความตระหนักถึงปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน กลุ่มไทยออยล์จึงได้ริเริ่มและร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ จัดกิจกรรมและโครงการด้านสิ่งแวดล้อมมาอย่างต่อเนื่อง ในช่วงต้นปี 2567 กลุ่มไทยออยล์ได้จัดกิจกรรมวิ่งเพื่อสิ่งแวดล้อม ไทยออยล์ Run for the Green Future 2024 เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมผ่านกิจกรรมวิ่ง โดยให้ความสำคัญกับการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในทุกมิติการจัดงาน ตั้งแต่การเลือกใช้วัสดุรีไซเคิลในการผลิตเสื้อวิ่ง ถ้วยรางวัล และเหรียญที่ระลึก ไปจนถึงการใช้ภาชนะใส่อาหารที่ย่อยสลายได้ และมีการจัดการคัดแยกขยะอย่างเป็นระบบ เพื่อนำกลับเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลอย่างเหมาะสม การจัดงานวิ่งในครั้งนี้ไม่เพียงเพื่อสุขภาพของผู้เข้าร่วมเท่านั้น แต่ยังสร้างจิตสำนึกและส่งเสริมพฤติกรรมการรักษาสิ่งแวดล้อมในวงกว้าง โดยรายได้จากการจัดกิจกรรม ได้นำไปต่อยอดโครงการ Waste to Value เปลี่ยนขยะให้มีคุณค่า มอบเป็นอุปกรณ์สำหรับคัดแยกขยะให้กับหน่วยงานภาครัฐ และโรงเรียนในพื้นที่รอบกลุ่มไทยออยล์ โครงการ Waste to Value มุ่งหวังให้เยาวชนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของนักเรียนในการคัดแยกขยะ และรีไซเคิลขยะ โดยเฉพาะขวดน้ำพลาสติก ที่สามารถนำมาแลกเป็นอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬา หรืออุปกรณ์น้ำยาทำความสะอาดภายในโรงเรียน ซึ่งนอกจากจะช่วยลดค่าใช้จ่ายให้แก่ผู้ปกครองและโรงเรียนแล้ว ยังเป็นการปลูกฝังพฤติกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และช่วยลดปริมาณขยะพลาสติกภายในโรงเรียนได้อย่างเป็นรูปธรรม ในปี 2567 ที่ผ่านมา เราได้มีการจัดพิธีเปิดโครงการ และส่งมอบอุปกรณ์คัดแยกขยะให้แก่อำเภอศรีราชา และโรงเรียนที่ให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการจำนวน 8 แห่ง ได้แก่โรงเรียนวัดมโนรม โรงเรียนวัดแหลมฉบัง โรงเรียนเทศบาลแหลมฉบัง 1 โรงเรียนเทศบาลแหลมฉบัง 3 โรงเรียนวัดใหม่เนินพยอม โรงเรียนทุ่งสุขาพิทยากรุงไทยอนุเคราะห์ โรงเรียนบ้านชากยายจีน และโรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคม ซึ่งได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากทุกภาคส่วน โครงการ Waste to Value ได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2567 จนถึงมิถุนายน 2568 ระยะเวลาโครงการ 1 ปี โดยโรงเรียนทั้ง 8 โรงเรียนรวมถึงอำเภอศรีราชา ได้นำขวดน้ำพลาสติกมาแลกเป็นอุปกรณ์การเรียน ชุดอุปกรณ์กีฬา หรือชุดอุปกรณ์ทำความสะอาด จากการดำเนินโครงการ Waste to Value สามารถช่วยลดปริมาณขยะขวดน้ำพลาสติกภายในโรงเรียน และอำเภอศรีราชา ไปจำนวนรวมทั้งสิ้น 63,703 ขวด หากเปรียบเทียบเป็นการช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ก็สามารถช่วยลดได้ถึง 7,644 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์ หรือเทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้ประมาณ 849 ต้น กลุ่มไทยออยล์ขอขอบคุณโรงเรียนทั้ง 8 แห่ง อำเภอศรีราชา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ที่ได้ร่วมเป็นพลังสำคัญในการปลูกฝังเยาวชนรุ่นใหม่ ให้เติบโตขึ้นพร้อมจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อม เพราะเราเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน เริ่มต้นได้จากเราทุกคน ขอขอบคุณพลังเยาวชนรุ่นใหม่ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนต่อไป